สวัสดีค่ะ Random นะคะ มาพบกับ Random วันนี้นะคะในหัวข้อ คราวนี้มาดูชีวิตครอบครัวกันบ้างนะคะ ชีวิตครอบครัวหมายถึงครอบครัวของคุณพ่อแม่พี่น้องนะคะมีลูกมีหลานอะไรก็แล้วแต่นะคะ ไม่ใช่เรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะ เปลี่ยนพลังงานบ้าง ตอนนี้ชีวิตครอบครัวของคุณเป็นยังไงบ้างนะคะ เรามาดูกันนะ เป็นพลังงานสุ่มแรนดอมไม่สามารถตรงกับใครได้ เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังทุกครั้งนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามถ้า ต้องการ support นะคะ ก็ขอให้กด Subscribe ไว้นะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ ที่เราจะนำเสนอนะคะในทุกๆ ครั้งเนาะ โอเคค่ะ ขอบคุณใครที่กด Subscribe แล้วติดตามคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์น่ารักน่ารักเป็นกำลังใจให้หมอขอให้มีความสุขมากๆทุกคนค่ะ ขอบคุณด้วยจากใจจริงอ่ะ นะคะ ขอให้ติดตามกันไปอย่างนี้เรื่อยๆนะคะ นานๆนะคะ ทำไมมันไพ่แบบนี้ล่ะ อาจจะมีคน ภายในครอบครัวของคุณหรือตัวคุณรู้สึกว่า คุณไม่ถูก take care หรือเปล่า คุณไม่ถูกดูแลดีหรือเปล่า หรือเขามีคำพูดเหน็บแนมอะไรคุณหรือเปล่า มันเหมือนพลังงานไม่ถูกใส่ใจเนาะ ไม่ถูกสนใจ ไม่ถูกดูแล ไม่ถูก take care ขาดความรักความเมตตาได้10 ดาบนะคะ แล้วก็5เหรียญนะ อาจจะเป็นเพราะว่า ต้องดูก่อนนะคะ10 ดาบ 5 เหรียญ The Moon น่าจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันบ่อยนะคะ เกิดขึ้นในครอบครัวนะ อาจจะเป็นไปได้นะคะ ครอบครัวของคุณนะ มีการทะเลาะเบาะแว้งในครอบครัวบ่อยไหม ในเรื่องของการเงิน ขาดผลประโยชน์เรื่องของการเงินนะคะ พอเศรษฐกิจไม่ดีใช่เป็นทุกครอบครัวนะ หรืออาจจะหลายครอบครัวนะคะ พอเศรษฐกิจไม่ดีก็มีการทะเลาะกันนะคะ ความเห็นแก่ตัวของคนเรามักจะเกิดขึ้น นะคะ ความแบบ เป็นตัวตนเนาะ ความคิดที่ต่างกัน หรือแม้กระทั่งคำพูดที่รุนแรง เพราะว่าต้องการ แต่เงินเนาะ โดยขาดความดูแลเอาใจใส่ ไม่คิดว่าอีกฝ่ายจะรู้สึกแย่ เมื่อได้พูดหรือกระทำอะไรออกไปนะคะ คนที่ ทำให้คุณเจ็บน่าจะเป็นธาตุดินกับธาตุ ราศีมีนธาตุน้ำธาตุลมนะคะดิน น้ำลมเนาะ แต่ธาตุไม่ต้องไปเน้นนะคะ หมอก็อ่านตามหน้าไพ่เฉยๆอ่ะ ครอบครัวคุณ อาจจะเมื่อก่อนนะ อาจจะเคยมี นะคะ เงินนะคะ แล้วตอนนี้อาจจะขาดสภาพคล่องนะคะ มันก็เลยทำให้แบบ คนในครอบครัวรู้สึกแบบ เครียดทุกข์วิตกกังวลนะ มีปัญหา มีภาระหนี้สินก็ได้นะคะ เนี่ยต้องการความช่วยเหลือ คุณอาจจะเป็นคนที่ คอยช่วยเหลือ คอยให้ คอย support คอยดูแล คอย take care พวกเขา แต่เวลาคุณมีปัญหาเนี่ยในเรื่องการเงินนี่อาจจะไม่มีใครช่วยคุณได้นะคะ ในครอบครัวนะ อันนี้ตามหน้าไพ่นะ คุณหาเงินได้เท่าไหร่ คุณก็แบ่งให้เขา คุณก็ให้เขา นี่6เหรียญ Magician นะ ได้มาจากความสามารถของคุณนะ จริงๆแล้วคุณเป็นคนที่มีพรสวรรค์มีความสามารถนะThe Sun หรือว่าลูกคุณนะคะ คุณอาจจะได้ โชคได้ลาภจากบุตรนะThe Sun ถ้าคุณมีลูกนะ ลูกจะเป็นคนที่ นำสิ่งดีๆมาให้คุณ นะ เป็นเด็กน่ารัก แล้วก็เป็นเด็กที่มีความฉลาดนะ สูงนะ มีวาทศิลป์ในการพูดนะคะ ตรงนี้ ส่วนถ้าเกิดเป็นตัวคุณ คุณยังไม่มีลูกก็อาจจะ อนาคตนะ การทำบุญ การช่วยเหลือ การให้นะ การเป็นผู้ให้นะคะ ไม่ว่าคุณจะให้ใครในครอบครัวก็อาจจะทำส่งผลในอนาคตของคุณให้คุณมีชีวิตที่เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้านะ เป็น The Sun เป็น Magician ได้นะ คุณมีการตัดสินใจอะไรบางอย่าง อาจจะคิดถึงอนาคตช่วงนี้นะ หรือตอนนี้นะ ชีวิตครอบครัวจากที่เคย อันนี้อาจจะเป็น part อดีตข้างบนนะคะ แถวบนอาจจะเป็น part อดีตก็ได้ ที่ว่าเมื่อก่อนนี้เคย อยู่ในจุดที่ แบบว่ามีนะ เขาเรียกอะไรมี เห็นไพ่ชัดไหม มีฐานะ มีการเงินที่ดีนะ แล้วพอหลังมาอาจจะ คุณอาจจะเนี่ย มีโอกาสที่แบบคุณอาจจะว่างงานหรือทำงานอิสระอะไรก็ได้ หรือทำงานในโซเชียลมันทำให้ขาดสภาพคล่อง เมื่อก่อนอาจจะทำงานประจำแล้วก็มีเงินประมาณนี้ 9 เหรียญนะคะ แต่ปัจจุบันก็คือ มันมีอยู่ช่วงหนึ่งอะที่คุณหรือคนในครอบครัวเนี่ยประสบปัญหาอย่างนี้นะ เสร็จแล้วต่อมาคุณก็ ใช้ความรู้ความสามารถของคุณนะหาเงินนะแล้วก็มาช่วยจุนเจือพวกเขา นี่คือ และในอนาคตนะคะ คุณมีการมองไปถึงเรื่องอนาคต ในอนาคตอาจจะมีการเลื่อนถ้าคุณทำงานอยู่ก็มีความก้าวหน้าในหน้าที่การงานได้นะ ส่วนครอบครัวก็ดู happy ดีนะ เป็น The Sun Magician ทุกคนให้ความร่วมมือ สองไม้มีเป้าหมายเดียวกันนะคะสองไม้นะ แล้วก็อาจจะเนี่ยร่วมลงทุนทำธุรกิจร่วมกันหาเงินนะคะในครอบครัวนะ เป็นโอกาสนะคะ เริ่มต้นกันใหม่อีกครั้งหนึ่งอันนี้นะครอบครัวนะคะนี่ไงธุรกิจครอบครัวนะคะไปในทิศทางเดียวกันช่วยกันร่วมด้วยช่วยกันเนาะ สี่ไม้มีความมั่นคงนะแล้วก็มี7เหรียญนะคะ ช่วยเหลือดูแล คุณได้รับความยุติธรรมนะถ้าเกิดว่าเมื่อก่อนคุณไม่เคยได้รับความยุติธรรม ในครอบครัวเลยนะตอนนี้คุณจะได้ ความยุติธรรม หรือคุณทวงคืนความยุติธรรมได้นะคะ ด้วยความรู้ความสามารถด้วยความเก่งของคุณฉายแววมา ถ้าเมื่อก่อนเขาไม่เคยเห็นนะคะ ความสามารถตรงนี้ของคุณหรือ ไม่เชื่อมือคุณ ไม่เชื่อฝีมือคุณ ตอนนี้เขาอาจจะเห็นแล้วนะ อาจจะได้รับรู้แล้วนะ จากการ action ของคุณนะครอบครัวคุณอาจจะได้เป็นหัวหน้าครอบครัวได้นะในอนาคตนะหาเงินมาจุนเจือเขาจากพลิกจากกลายเป็นคนที่จากคนที่ไม่มีฐานะ จากคนที่ไม่ค่อยมี จากคนที่มีภาระ หนี้สินหรือปัญหาอะไรก็แล้วแต่นะ คราวนี้ครอบครัวต้องมาพึ่งคุณ นี่คือนะคุณจะมีโอกาสได้ช่วยเหลือเขา6เหรียญ7เหรียญนะ Eight of Pentacles นะคะ สี่ไม้และในอนาคตนะคะ เป็นเรื่องราวที่ดีนะไพ่ดีนะ จบนะคะ จบเรื่องราวแย่ๆนะคะ ไม่มีเรื่อง toxic ไม่มีเรื่องเหตุการณ์ช็อกๆหรืออะไรเกิดขึ้นแล้วนะ มันหมดไปแล้ว ด้วยความสามารถเห็นไหมด้วยความสามารถด้วยความเก่งของคุณ ด้วยความ strong ด้วยความเข้มแข็งอดทนนะ อาจจะเป็นจากการที่คุณมีชื่อเสียงก็ได้นะ The Star นะนำพามาครอบครัวนะคะเนี่ย ไม่ว่าอะไรจะบุก จะฝ่าฟันไปด้วยกันนะคะ ลงเรือลำเดียวกันนะคะ6เหรียญเอ้ยโทษทีค่ะ6ดาบ ถ้าวันนี้พี่น้อยพูดผิดตลอด นะคะ จะมีการแบบคุณจะลงมือแล้วคุณจะไม่นิ่ง จะไม่หยุดรอนะคะ คุณจะทำทุกอย่างเพื่อครอบครัวนะคะ The Star นะ อันนี้เป็นชื่อเสียงของคุณ เห็นไหมคุณทำงานหนักนะคะ มีภาระหน้าที่ที่ต้องแบกรับก้าวไม้นะ อยู่ตลอดเวลา โอเค ความสัมพันธ์ในครอบครัวดีนะคะ สิ่งชั่วร้ายได้ออกไปจากครอบครัวแล้วนะคะ Devil กลับหัวนะดี เรื่องราวร้ายๆ เรื่องราวแย่ๆ ถูกปัดเป่านะคะ ต่อไปนี้จะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะ คุณมีความฝัน มีเป้าหมายอะไรนี้ คุณเก็บไว้นะคะ คุณไม่เคยบอกใครนะ นั่นคือสิ่งที่คุณคิด เดี๋ยวคุณโชคชะตาอาจจะทำให้คุณให้ความฝันของคุณเป็นจริงขึ้นมาได้นะ จากความพยายามด้วยไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆแล้วแบบ <laughs> คุณทำ มีใครมาทำให้นะ คุณต้องทำเองเห็นไหมนะคะ Nine of Wands นะคะสองดาบคือการตัดสินใจของคุณที่คุณจะทำให้มันเกิดขึ้นจริงนะ เออ นี่ไงนะคะ การตัดสินใจที่แน่วแน่เด็ดขาดของคุณนะ ใจรักจริงๆหนึ่งถ้วยนะคะ Queen of Swords คนที่มาดูอาจจะเป็น LGBT ได้นะ LG หมายถึงชอบเพศเดียวกันได้นะคุณจะพบรักด้วยนะอะนอกจากครอบครัวจะมีความสุขหรรษานะคะ